สวัสดีค่ะ และวันนี้แจนกับเอยก็จะมาสอนศิลปะการป้องกันตัวแบบผสมผสานหรือว่า MMA นะคะสำหรับท่านี้มีชื่อว่า Upa Escape ค่ะ
ท่าอูป้าเอสเคป ท่านี้ใช้สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นบ่อย เช่น นั่งค่อม นั่งตบ จังหวะที่คนที่นั่งค่อมจะตบเรา ให้เรายกก้นขึ้น ตัวของคู่ต่อสู้ก็จะเอนไปข้างหน้า ให้เอาสองมือของเราคล้องไปที่แขนข้างใดข้างหนึ่งของคู่ต่อสู้ แล้วดึงลงมา และกอดเอาไว้ จากนั้นให้กระดกก้นไปทางแขนข้างที่ล็อกเอาไว้อีกครั้ง
คล้องไปแล้วดึง คล้องสูงไปทางด้านเดียวกับแขนปุ๊บ ก็จะเป็นฝ่ายขึ้นมาได้อยู่ข้างบน โอเคอันนี้เป็นสองมือนะครับคล้องไปที่แขนของคู่ต่อสู้ครับผมเอามือจับ
5 4 3 2ไอ้ยะ โอ้โห มันเป็นแล้วเว้ย